โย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 เลจองมานะเลจองมานะไอ้ไอ้ไอ้ยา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  ไอ้ น้องดาวนะคะอยู่ที่อาณาจักรรถ 4 wheel ที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกกันเลยวันนี้นะโอ้โหบอกเลยว่าด้านหลังเยอะมากๆค่ะบอกเลยว่าราคาเบาๆเท่านั้นค่ะแต่ราคานะบอกเลยว่าไม่เกิน 580,000 บาทค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวน้องดาวขออนุญาตพาชมกันตั้งแต่คันแรกกันเลยนะคะอ่ะสำหรับคันแรกนะคะบอกเลยว่าเป็นสีดำเข้มๆนะคะคมๆทั้งคันกันเลยค่ะเดิมๆแต่โดนใจนะคะสำหรับคันนี้นะคะกระจังหน้าโครเมียมฟอนต์ isuzu โครเมียมแบบนี้ เน้นเลยย้ำเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้และที่สำคัญนะคะคันนี้เลขไมล์เพียง 75,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ สวยนะคะคันนี้บอกเลยว่ามาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยหุ้มด้วยยางเดตันใหม่เลยเนาะมาดูกันต่อที่คันที่2นะคะสำหรับคันนี้นะคะกระโปรงหน้าฝากระโปรงหน้ามาพร้อมกับสติกเกอร์ X Series ค่ะฝาแคปด้านหลังก็มาพร้อมกับ X Series เช่นกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะอ่ะฟอนต์ isuzu แดงๆนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเลขไมล์คันนี้เพียง 69,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะอ่ะอันนี้เนาะก็มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยเช่นกันนะคะมาดูกันอีกคันดีกว่า คันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าคันนี้นะคะบอกเลยว่าแต่งมาเต็มมากๆเลยแต่งภายนอกมานะนี่เห็นไหมสติ๊กเกอร์ X Series นะคะฟอนต์โลโก้ isuzu สีแดงๆกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะมาครบกันเลยค่ะมีล้อแม็กลมดำมาให้ด้วยเนาะอ่ะไฟโปรเจคเตอร์นะคะไฟตัดหมอกมีครบเลยนะคะและที่สำคัญเลขไมล์คันนี้นะคะอยู่เพียง 86,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะมาดูกันต่อนะคะสำหรับคันนี้นะน้องดาวบอกเลยว่าสวยทั้งภายนอกทั้งภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะตาไฟโปรเจคเตอร์รมดำตาไฟบอกเลยนะว่าไม่เหลืองไม่มัวไม่หมองไม่แตกกันเลยนะคะทั้งไฟบนแล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ มาดูกันต่อค่ะสำหรับ ภายในของคันนี้นะคะบอกเลยว่าภายในทุกคันเหมือนกันหมดเลยนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องคะอ่ะภายในนะคะก็จะเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะคะด้านบนจะเป็นสีเทา แบ็คไลท์เป็นสีเทาแล้วก็มี ปุ่มควบคุมด้วยเนาะว่าเลือกได้นะคะว่าจะขับเคลื่อน2ล้อหรือว่าจะขับเคลื่อน4ล้อนะคะก็เพิ่มการประหยัดน้ำมันให้กับเราด้วยเช่นกันแล้วก็เพิ่มสมรรถนะของตัวรถด้วยจ้ะ ไปดูกันต่อนะคะค่ะลืมบอกเลขไมล์คันนี้นะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเลขไมล์คันนี้ 89,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะอ่ะ ไปดูกันต่อนะคะสำหรับคันนี้คันนี้ไม่ทันแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องค่ะคันนี้ติดจองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ฝาแฝดกันเนาะสำหรับคันนี้นะคะคันนี้เลขไมล์เพียง 75,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองจ้า ใครอยากได้สีเทานะบอกเลยว่าเหลือคันเดียวแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมาขยับมาดูด้านหลังกันดีกว่านะคะคันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นสีดำด้านหน้ามีสติกเกอร์ X Series ค่ะกระจังหน้าก็เป็นโครเมียมมีฟอนต์ isuzu สีแดงๆแบบนี้ค่ะตาไฟโปรเจคเตอร์ตาไฟตัดหมอกไม่เหลืองไม่มัวไม่หมองนะคะไม่แตกใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยเลขไมล์เพียง 70,385 กิโลเมตรเท่านั้นหูยน้อยมากๆค่ะย้ำกันอีกครั้งย้ำกันอีกทีวันนี้น้องดาวมาพร้อมกับ Isuzu DMAX 3.0Z V-Cross 4 Wheel กันทุกคันเลยนะคะ ไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขออนุญาตพาชมคันต่อไปกันเลยนะคะคันนี้นะคะก็ติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะกระโปรงหน้านะคะก็มาพร้อมกับสติกเกอร์ X Series เช่นกันนะคะตาไฟโปรเจคเตอร์รมดำแบบนี้นะคะไม่มัวไม่มองไม่เหลืองนะคะไม่แตกลายงาพร้อมใช้งานสุดๆค่ะและที่สำคัญเลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 86,651 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะก็ได้แม็กอลอย isuzu นะคะยางเดตันเนาะมาและอีกหนึ่งคันค่ะคันนี้คันสุดท้ายยินดีนำเสนอพร้อมนำเสนอมากๆเลยนะคะคันนี้นะก็เป็นสีดำกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะแล้วก็ฟอนต์ isuzu ตัวแดงๆแบบนี้นะคะที่สำคัญคันนี้ใส่แม็กมาให้ด้วยนะคันนี้นะคะแม็กก็เป็นแม็กอะตอมิกเนาะงาน TNP นะคะงานไทยนะคะและที่สำคัญค่ะ ยางลายซิ่งยางลายแบบวัยรุ่นมากๆเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องค่ะย้ำกันอีกครั้งย้ำกันอีกทีทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะราคาไม่เกิน 580,000 บาทนะคะและที่สำคัญคันสุดท้ายนั้นเลขไมล์น้อยมากๆเลขไมล์เพียง 77,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะรถปี 2016 ทุกคันเลยนะบอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากๆค่ะย้ำกันอีกครั้งย้ำกันอีกทีเนาะ Isuzu DMAX 3.0Z 4 Wheel V-Cross นะคะโอ้โหบอกเลยว่าปี 2016 นะจ๊ะเลขไมล์น้อยมากๆ 77,000 70,000 80,000 กันเท่านั้นนะคะและที่สำคัญราคาค่ะบอกแล้วว่าไม่เกิน 580,000 เพราะว่าราคาทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ที่ 579,000 บาทค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สำหรับวันนี้นะคะน้องดาวก็จะขอตัวลาไปละก็ฝากนะคะพี่ๆคะสนใจรีบโทรรีบสอบถามรีบจองมาก่อนใครเลยนะคะที่เบอร์ 097-423-6556 นะคะย้ำกันอีกครั้งค่ะ 097-423-6556 ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะน้องดาวก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกท่านเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหัวใจเป็นกำลังใจให้น้องดาวและทีมงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ โชว์รูมของเรานะคะมีเพียง 2 สาขาเท่านั้นนะคะ สาขาแรกอยู่ที่อรัญประเทศ ทางไปตลาดโรงเกลือห่างจากตลาดโรงเกลือเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และอีกหนึ่งสาขานะก็อยู่ที่บ้านเก่าซอย 12 อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะน้องดาวและเจ้า isuzu 1 2 3 4 5 6 7 8 คันนี้นะคะก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ โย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 เลจอมานะเลจอมานะไอ้ไอ้ไอ้ยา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 